สวัสดีพี่ๆนะครับสวัสดีครับ
จูบเลยเหรอ
อะไร ค่ะก็ไม่ใช่ครั้งแรกเนาะที่แบบว่าเจอก็คือปีที่แล้วก็จะแต่ก็ถ่ายรูปแป๊บๆวิ่งวิ่งไปเลย
ที่แล้วถ่ายรูปอย่างเดียว
ใช่ใช่ที่งานเซวา
ใช่
อ่ะที่ฝั่งตรงข้าม
ใช่
อืมใช่ใช่
ใช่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 
อย่างเป็นทางการในฐานะวัด
ค่ะก็ ขนลุกไปหมดเลยอะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้
เป็นไงคะวันนี
ดีครับภูมิใจภูมิใจที่วุ้นแบบเปิดตัว
้
Product ได้ดี นะฮะทุกครั้งเลย
ทำไมคุณดูเขินล่ะคะ
ไม่ค่อยเห็นเขาแบบนี้ ตามหน้าสื่ออะไรแบบนี้ก็จริงๆเราก็คือเขาก็เห็นเรามาตั้งแต่วันแรกแหละที่แบบว่าเราเริ่มทำงานแล้วเหมือนกับตัวเนี้ยที่เปิดตัว SEWA Ultra Melas Shot เนี่ยคือเขาเห็นตั้งแต่วันที่เราแบบหุยเหนื่อยมากคิดส่วนผสมอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่ตั้งแต่วันนั้นก็คือเป็นกำลังใจให้มาตลอดก็แบบ happy แล้วก็
อืม
<laughs> ยังไงต่อ
วันนี้ต้อง train มาก่อนนะคะว่าจะต้องไปพูด
เขาจะบอกว่านิกอะเขาเป็นคนไม่ได้แบบออกสื่อบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบ ให้ แล้วแต่จะพูดอะไรก็ได้แต่ว่าพี่ๆอยากคุยกับเขาได้เพราะเขาก็เหมือนกับอยากมา support จริงๆเลย
คุณนี่ตื่นเต้นไหมคะวันนี้
ก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้นแต่ว่าเห็นวุ้นมาบ่อยแล้วว่าเขาทำงานเก่งแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าทุกคนจะให้ความ support ดีแล้วก็ตัวแทนก็ให้ความ support ดีก็เลยแบบรู้อยู่แล้วว่ามันออกมาดีก็ภูมิใจในตัววุ้นเสมอทุกครั้ง
เอ้ยจริงๆพอเขาทำอย่างนี้เขามีให้เราทดลองบ้างไหมว่ามันเป็นหนูทดลองว่าตัวนี้ดีไหม
เพราะมีทุกตัวเลยทุกตัว
โหเขาลอง คือเขาใช้เซวาทุกตัวจริงๆแบบคือบางทีเนี่ยเขาเหมือนกับเริ่มต้นน่ะเขาใช้โสมแดงอยู่แล้วก่อนที่จะมาเจอกันเพราะว่าเราคบกันมาตอนนั้นก็เริ่มทำเซวาแล้วแล้วเขาก็เหมือนใช้โสมแดงอยู่แล้วแหละแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ก็คือใช้หมดจนหน้าใสกว่าวุ้นแล้ว คือตอนนี้มันบอกว่าเฮ้ยไปไหนมาไหนก็คือคนนี้แบบว่าขายของได้ <laughs> ใช้จริงอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าคนนี้คือพรีเซนเตอร์ตัวจริง
พรีเซนเตอร์ใช้จริงผู้ user real user
จริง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 
ถามถึงตอนขอแต่งงานนึงเคยถามพี่วุ้นไปแล้วแหละอยากถามคุณนิกว่าตอนนั้น moment มันเป็นยังไง
ครับ อ๋อก็จริงๆตอนนั้นน่ะเราไป ปารีสกันก่อนแล้วก็ไปแชมเปญใช่ไหมเพราะว่าวุ้นเคยบอกว่าเขาชอบโรงแรมนี้มากก็เลยพากันไปแล้วก็ตอนนั้นวุ้นไปถ่ายงานด้วยไปถ่ายแฟชั่นใช่ไหมฮะเราก็เลยไปคุยกับช่างภาพว่าขอสักนิดนึงอะไรเงี้ยเซอร์ไพรส์วุ้นที่นี่ตรงนี้ใส่ชุดแบบนี้
บอกไปสิเพิ่งบอกช่างภาพก่อน1วันน่ะ ช่างภาพเซอร์ไพรส์กว่าเพราะว่าเหมือนตอนแรกอะที่ไปอะเราไปทำงานไปถ่ายแบรนด์ใหม่นะคะชื่อมารินี่คือแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์ใหม่ของก็คือไปถ่ายที่นู่นหมดเลยแล้วก็วันนึงเนี่ยเหมือนกับตอนที่เขาขอเนี่ย เขาก็บอกตากล้องแบบไลน์ไปหาอันนี้วุ้นรู้ที่หลังไลน์ไปบอกก่อนวันนึงใช่ไหมก่อนล่วงหน้าแล้วตาช่างภาพเขาก็แบบ เขาไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยแต่เขาก็ถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยรูปมันออกจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่ามันไม่ได้เหมือนแบบเฮ้ยตั้งใจจ้างมาเพื่อที่จะแบบถ่ายนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็เซอร์ไพรส์หมดทุกคนก็เซอร์ไพรส์เพื่อนๆแต่เพื่อนๆที่ไปรู้เรื่อง
อืม
คุณโยคนเนียบรู้เรื่อง
อืมจริงๆคุณนิกเตรียมแผนนี้ยังไงบ้างขั้นตอนการเตรียมแผนยังไง
วางแผนไว้นานแค่ไหนคะ
อ๋อก็สักพักหนึ่งแล้วก็คุยกับพี่พีเค แล้วก็พี่เมย์ After You ฮะเป็นสองคนที่ช่วยคิดช่วยแบบเป็นที่ปรึกษาก็คิดมาหลายเดือนแล้วฮะคิดมาหลายเดือนก็คิดว่าไม่ทริปนี้ก็ทริปหน้า
อ่ะ
ครับ
ระหว่างเตรียมแผนเรากลัวคุณวุ้นจะรู้ไหมว่าจะจับสงสัยพิรุธเราไหมว่า
จะเกิดอะไรขึ้นแหละ
เกือบโปะได้
ก็นิดหนึ่งฮะนิดหนึ่งกลัวนิดหนึ่งพยายามเนียนที่สุด
น่าจะต้องกลัวนะ แต่ก็เนียน
แต่ว่าเห็นว่าพี่วุฒิว่าช็อตที่แบบถ่ายรูปก็มือก็ไปโดน
โดนกล่องแหวน
กล่องแหวนเลย
ก็เหมือนกับตอนนั้นเนี่ยเขาเดินมาถ่ายรูปคู่ใช่ไหมแล้วตากล้องก็บอกว่ากอดกันหน่อยจับนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ่ายไว้แต่ว่าไม่ได้เอารูปไปใช้ทำอะไรก็คือแค่ถ่ายคู่เก็บไว้แล้วมือเราอ่ะมันก็ไปโดนกระเป๋าเขาแล้วเขาอ่ะซ่อนอยู่ตรงนั้นใจเราก็แบบ
เอาแล้ว
แน่เลย แต่เราก็พูดไม่ออกแล้วก็รอว่าเขาจะพูดอะไรต่อ
อ่ะแล้วคุณนิกตอนนั้นรู้สึกไงว่ามือเขาไปโดนกล่องแหวน
โปะแล้วหนึ่ง
รู้แล้ว
เรารู้เราต้องเปลี่ยนแผนไหมหรือว่าต้องเร่งมันขึ้นมาว่าขอเลย
ก็ จริงๆก็เตรียมสคริปต์ไว้อยู่แล้วแต่ว่าพูดไปนิดเดียวก็จำไม่ได้แล้ว <laughs> ตื่นเต้นฮะตื่นเต้น
ถึงตอนนี้จำได้ไหมคะตอนนั้นพูดอะไรบ้าง
ก็จำได้นิดหน่อยฮะจำได้นิดหน่อย
โอ๊ย เธอจะพูดตรงนี้เลยเหรอฉันเขินคนเยอะ
คุณนิกสามารถพูดได้ไหมเพราะวันนั้นคุณวุ้นไม่สามารถพูดได้
ตอนนั้นพูดว่าอะไรบ้างคะ
จำอะไรไม่ได้
เขินพูดสั้นเขาพูดสั้นๆ
อืม พูดว่าอะไร <laughs> จำไม่ได้เหมือนกัน
ก็ถ้าเราเท่าที่เราจำได้อะก็คือแบบเรามีความสุขทุกวันคบกันมาก็มีความสุขทุกวัน
อืมใช่ใช่
แล้วหลังจากนี้อะไรนะ
ก็อยากจะอยู่ด้วยกันตลอด
เขาเขินเธออย่าเธออยู่นั่นสิเขาไม่ใช่ดารานะ
จริงๆเราเตรียมไปเยอะกว่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ แต่พอพูดไปนิดนึงแล้วเขาก็น้ำตาเริ่มไหลผมก็เริ่มไหลมันก็เลยแบบหยุดพูดดีกว่าเดี๋ยวน้ำตาจะท่วมจอ
เริ่มซึ้งแล้วก็เลยแบบว่าหยุดหยุดไม่ต้องซึ้งแล้วพอถ่ายรูป <laughs> ทุกอย่างผ่านไปเร็วมากค่ะ
และอย่างตอนนี้เตรียม
ตอนนั้นเตรียมเตรียมงานยังไง
เริ่มเตรียม
ก็คุยกันอยู่ครับคุยกันอยู่ก็คุยกับวุ้นว่าจะไปที่ไหนเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับแต่ยังไม่ได้ finalize
แต่แผนวันว่าน่าจะเป็นกันยาปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะชัวร์
คนก็เริ่มถามกันแล้วว่าจะต้องตัดชุดทันไหม
อย่างอย่าง
ทันทันทันเพราะตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย
อย่างผู้อยากเป็นธีมแบบไหนอะในฝันที่คิดไว้
จริงๆก็ถ้าคิดกันเองอะอยากได้แบบอบอุ่นไม่ต้องแบบ คือเราคิดว่าอยากได้แบบเหมือนคนสนิทคนในครอบครัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะจัดสไตล์ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเพิ่งกลับมาแล้วก็เหมือนกลับมาก็ลุยงานเลยทั้งแบบแบรนด์เสื้อผ้าทั้ง SEWA อะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังไม่มีเวลาแต่ว่าเขาบอกแล้วว่าภายในปีนี้ทุกอย่างต้องแบบ confirm แล้วว่าวันสถานที่ การจัดงาน concept ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้อง confirm
แสดงว่าตอนนี้คือยังไม่ได้เริ่มเลย
ยังไม่ได้เริ่มเลยเนี่ยรอปิดงานเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มบอกว่าสิ้นเดือนแล้วเธอเราต้องคุยคิดแล้วเพราะว่างานวันนี้เราก็เตรียมนานเหมือนกัน
ให้สิทธิ์ใครเป็นแม่งานครับ
แม่งานเหรอ จริงๆอ่ะเรายัง คือเราอ่ะคิดไว้แล้วว่าเพื่อนเจ้าสาวเราคือใครใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนี้คนที่ช่วยก็หลายๆคนช่วยกันอยู่แต่ว่าคนที่ทำจริงๆก็น่าจะเป็น wedding planner แหละช่วยกันทำ
เราตั้งใจว่ากี่วันสองครั้ง
โอ๊ยทำไมต้องแต่งหลายวันล่ะ วันเดียวไม่พอหรอ
หมายถึงว่ามีรอบไหนรอบเพื่อนรอบ private รอบ
ไม่เกิน2ครั้งไม่เกิน2วัน เดี๋ยวบอก <chuckles>
แล้วอย่างคุณนิกเป็นยังไงบ้างเตรียมตัวยังไงบ้างในฝ่ายเจ้าบ่าวของเรา
จริงๆอยากให้มันแบบเล็กๆ cozy cozy แล้วก็แบบเป็นเพื่อนๆกันมากกว่าเล็กๆอะครับ
แต่ เพื่อนเยอะมากจะเล็กได้ไหมพี่วุ้น
นั่นน่ะสิ <laughs> เราก็ต้อง manage กันเพราะว่าแบบแต่จริงๆโชคดีที่เพื่อนเขากับเพื่อนเราอ่ะก็คือกลุ่มเดียวกันหลายคน
เออใช่
ก็แบบเบียดเบียดกันให้เบียดเบียดกันมาได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใหญ่เป็นพันคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่น่าจะขนาดนั้น
อ่ะไม่งั้นให้คุณนิกรีวิวผู้หญิงคนนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าคุณวุ้นเส้นพูดมาบอกว่าเราเป็นผู้ฟังที่ดีพูดอะไรไปเขาก็จะยิ้มยิ้มโอเคสำหรับเราแล้วสำหรับคุณเป็นยังไงสำหรับ
ก็
ว่าที่ภรรยาเป็นไงบ้างคะ
นิสัยเรา
จริงจริงจริงวุ้นเป็นคนตั้งใจแล้วก็สม่ำเสมอแล้วก็จริงใจกับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือว่าธุรกิจอย่างที่เห็นนะคือวุ้นมีความตั้งใจแบบ120%เลยแล้วก็สม่ำเสมอตลอดแล้วก็จริงใจเสมอถ้าอะไรดีก็คือดีอะไรไม่ดีก็คือบอกว่าไม่ดี ก็เลยรู้สึกว่าแบบประทับใจแล้วก็
อืม
วุ้นก็เป็นอย่างนี้ตลอด
ดูแลดีไหมดูแลดีไหม
ดูแลดีมาก
ทำไมมีอีกอ่ะ
อ่ะวุ้นละ
คุณวุ้นบอกว่าเวลาพูดอะไรไปคุณนิกก็รู้สึกว่ายิ้มโอเคไม่มีเถียงไม่มีอะไรรู้สึกว่าได้
ไม่เคยทะเลาะเลยอ่ะ
อ่า
คือ
คุณวุ้นยังสงสัยเลยว่าอ้าวเขารู้สึกยังไงตรงนี้เราอธิบายยังไงเขาฟังบ้าง
ก็คิดว่าแบบเราก็พยายามเป็นคู่ที่คุยกันตลอดมีอะไรก็คุยกันตลอดมีประเด็นอะไรก็คุยกัน early คุยกันล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยว่ามีประเด็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยทะเลาะกัน
อ่ะ
เขาใจเย็นด้วยแหละใจเย็นทั้งคู่มันก็เลยแบบชิลๆไปอายุมากแล้ว
อยากให้วุ้นบอกต่อหน้าหน่อยเป็นไงบ้างคนนี้เป็นไงบ้างอยากบอกเออบอกเขาต่อหน้าหน่อย
ฮะ อ๋อให้เรารีวิวเขาเหรอ
คนนี้น่ารักยังไงยังไง
ก็ชอบที่อยู่เราสบายใจอ่ะคือเราถึงอายุจุดหนึ่งอ่ะเราจะรู้แล้วว่าเราชอบอะไรคือตอนเด็กๆอ่ะเราอาจจะแบบเอ้ยเอาแบบนี้ก็พอแบบตามสเปคนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอโตขึ้นมาบางทีอ่ะตามสเปคแต่นิสัยเข้ากันไม่ได้มันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดอ่ะต้องอยู่ที่จิตใจแหละอยู่ด้วยเราสบายใจอยู่ด้วยเรารู้สึกว่าไม่
ค่ะ
toxic ใส่กันก็คือแบบมีความสุขไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเข้าใจกันแล้วก็ support กันมันมีแค่นี้เลยคือแบบเรื่องอื่นเรื่องเปลือกเรื่องภายนอกอะไรอย่างเงี้ยเราแบบไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าเรื่องการคุยกันน่ะมันสำคัญสุดเขาเข้าใจเราทุกอย่างแล้วก็ที่ชอบคือเขารับเราได้ทุกอย่างไม่ว่าเราจะแบบ จะสภาพดีไม่ดีหรือว่าจะแบบคือนึกออกว่าทุกคนมันแบบไม่ได้ดีตลอดเวลาบางทีก็อารมณ์อีกแบบนึงบางทีก็อาจจะแบบไม่แต่งหน้าไม่สวยโทรมอะไรเงี้ยเขาก็ยังแบบหน้าตาเขาก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้แบบเหมือนกับอีเธอไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยคือหน้าตาเขาก็ยังเหมือนแบบเอ็นดูเราแล้วก็โอเคสงสัยฉันเป็นอะไรก็ได้แล้วแหละ
สภาพ เออ เออ
แสดงว่าในสายตาคุณนี้ก็คือพี่วุ้นก็คือสวย
สวยตลอด
สวยตลอดสวยตลอดสวยตลอด
ตลอด
ข้างนอกข้างใน
โอ๊ย
<laughs>
เขิน
ไม่งั้นย้อนถามว่าคุณนิกจำวันที่ขอเป็นแฟนได้ไหมอ่ะเพราะหลายคนยังสงสัยว่าสรุปว่าได้ขอกันเป็นแฟนไหมเพราะว่าเพื่อนจับได้ว่าเป็นแฟนกันแต่ยังไม่รู้ว่าขอเป็นแฟนเมื่อไหร่
อ๋อ
อ๋อ
เหมือนที่พี่วุ้นไปเล่าว่าพี่เมย์ไปอัดคลิป
จำ
เพราะว่าอยู่คอนโดเดียวกันแล้วก็
May after you วันนั้น
ใช่ใช่ใช่ก็รู้จักกับพี่เมย์ After You มาตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็พี่สาวก็เป็นเพื่อนกับพี่เมย์ด้วยเขาก็เลยเห็นมานานแล้วแล้วเขาก็เชียร์วุ้นด้วย
เออ
แล้วก็พาไปกินข้าวกันแล้วเขาก็พูดตรงๆอ่ะว่านี่เป็นแฟนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ยังไม่เคยแบบสองต่อสองว่าเราเป็นแฟนกัน
คือเราเป็นแฟนกันได้เพราะว่าคุณเมย์คือเราไม่กล้าพูดเขาก็ไม่กล้าพูดคือคนอย่างเขาอ่ะเขาแบบเขาไม่ได้เคยจีบดาราหรือว่าไม่รู้ว่าจะยังไงเขาแบบเขาธรรมชาติมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบเวลาเขาจะพูดอะไรเขาเหมือนอาจจะแบบตอนนั้นไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยมั่นใจ
ค่ะ
คุณเมย์ก็เลยเหมือนแบบเป็นตัวที่แบบ cheer up ให้พวกเราแบบเปิดใจอะไรอย่างเงี้ย
เปิดตัว
อ๋อแสดงว่าคุณเมย์เป็นคนระบุสถานะให้
ใช่เขาพูดก่อนนิกอีกเป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ยเป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
อ่ะอีกอย่างหนึ่งหลายคนบอกคุณนิกหล่อขึ้น
<laughs> ครับ
คุณยิ้มบอกว่าใช่เขาไปหล่อขึ้นรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจ <laughs> ก็ดีใจฮะ <laughs> ฮะ
ก็หล่อไง <laughs> หล่อขึ้นหล่อขึ้น
ไงครับ
เรื่องเรือนหอบ้างเรือนหอบ้างจะอยู่คอนโดแบบใน
จะลอยฟ้าหรือว่าจะติดดินหรือว่ายังไง
<laughs> ตอนเนี้ยดูที่อยู่ค่ะยังไม่ได้อยู่บ้านเร็วๆนี้หรอกแต่ว่าเราอะยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นก็คือก่อนจะแต่งงานก่อนอะไรก็อีกสักพักหนึ่งแล้วก็ระหว่างเนี้ยก่อนแต่งอะค่อยๆคิดละกันว่ายังไงเพราะว่าทุกวันเนี้ยเราก็เหมือนใช้ชีวิตแบบอยู่ด้วยกันแบบสักพักหนึ่งลองดูเวลาไปเที่ยวด้วยกันมันก็อยู่ด้วยกันมันก็เรียนรู้กันไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าจะให้แบบจริงจังหรืออะไรอะเดี๋ยวขอคิดกันอีกที
ค่ะ เออ อาวุธหลายคนถามหลายคนสังเกตว่าเดี๋ยวแก๊งนางฟ้าจะครบไหมครับทีมวันรอบนี้ถ้างานแต่งปีหน้า
อ๋อจริงๆต้องชวนทุกคนแน่นอนคือวุ้นก็แบบเฮ้ยเพื่อนเจ้าสาวจะกี่คนอะไรเงี้ยเพื่อนเราก็มีหลายกลุ่มเพราะฉะนั้นแบบก็เดี๋ยวดูว่าใครแบบน่าจะพร้อมหมดแหละเพราะว่าเราต้องล็อกคิวล่วงหน้านานมากใช่
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่นิกพี่วุ้นขอภาพนิ่งหน่อยนะคะ พี่วุ้นโอเคค่ะ
อ่ะเหมือนกันนะกล้องนี้นะคะคุณนิขากล้องนี้นะคะหนึ่งสองเดี๋ยวพวกนะอาวุธกล้องนี้นะหนึ่งสองอีกรูปนะคะโอเค
เป็นสีฟ้า
ก็มันยังไม่ได้เลยจ้าแม่ อ่ะพี่วุ้นพี่นิกค่ะ
แล้วมึงทำไมไทยรัฐเด่นกว่าหน้า
อุ้ย นิ่งไปเด็ดเทเลอร์นะ ฉันยังโพสไม่ได้อยู่ อันนะจ๊ะกล้องนี้นะคะ ขยับมานิดนึงได้ไหมคะ
ไม่เคยบอกมา
เอาแล้ว
อ่ะนะคะหนึ่งสอง
พี่หนิงคะ
อีกนิดนึงนะคะอ่ะนะคะหนึ่งสอง
ขอบคุณนะคะพี่วี ฮะ อ๋อ
ยังไม่ได้ทีวียังไม่ได้ทีวี
ทีวี
เอาตรงกลางเลยค่ะมองทุกคนเลย
มองกล้องนั้น
โอเค
โอเค ใช่ไหม หรือว่า อ่ะโอเคไหมคะ
มือถือนี้ครับขออนุญาตครับผม1 2 3ครับ1 2 3